อาการบาดเจ็บนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เวลาที่เราเล่นกีฬาครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับโปรเคเคนะครับ ซึ่งมีอาการบาดเจ็บหลังจากที่ไปเล่นทัวร์ที่อเมริกามา
ครับอาการเริ่มแรกเลยครับเมื่อ2 ปีที่แล้วอะครับก็มีอาการปวดหลัง
อืม
ปวดหลังก็นึกว่าจากการที่เรานั่งเครื่องบินเยอะขับรถเยอะครับเพราะเวลาเรานั่งนานๆหลังก็จะเหมือนจะล็อกใช่ไหมครับ
อืม
พอไปเรื่อยๆก็ไม่ได้รักษาดีๆอะครับมันก็เลยเริ่มลงไปที่ขาขวา
อืม
รู้สึกถึงก้นแล้วลงไปที่ขาจนถึงเกือบน่องอะครับก็เลยค้นพบว่ามีอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อนนิดนึง
โอ้คือจากทางด้านขวาเนี่ย
ใช่ครับคราวนี้ก็เลยพักเก็บตัวมา2 เดือนครับเพื่อรักษา
อ่า แล้วพอเจออาการแบบนี้เนี่ยคือแน่นอนมันก็มีผลกระทบกับการแข่งขันของเราเพราะเราก็ต้องหยุดไป เพื่อรักษาตัว
ใช่ครับแล้วมันทำให้เราเล่นไม่ถึง100%
อืม
คือมันจะมีแบบค้างๆคาๆในใจนิดนึง
เข้าใจเข้าใจถ้างั้นทีนี้วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่
<laughs> ครับ
stage นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับโค้ชยศนะครับซึ่งจะมีวิธีรักษานะครับแล้วก็ช่วยอาการที่ KK เป็นอยู่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มายืนอยู่กับโค้ชยศเองนะครับซึ่งโค้ชยศนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่เนี่ยก็ train ทั้งโปรพรหมมีสวัสดิ์นะครับโปร KK นะฮะ ผู้เล่นที่เล่นอยู่ในทัวร์เรื่องอาการบาดเจ็บของ KK เนี่ย KK ได้มาปรึกษาโค้ชยศซึ่งโค้ชยศเองเนี่ยก็ train KK อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการจัดการของโค้ชยศว่าจะช่วย
ครับผม
KK อย่างไร
ได้ครับก็คือสำหรับผมนะครับก็คือ นักกีฬาทุกคนครับ ผมจะสอนให้ รู้จักร่างกายตัวเองครับถ้าใช้ร่างกายตัวเองกล้ามเนื้อแต่ละส่วนเนี่ยถูกต้องก็จะไม่มีการบาดเจ็บนะครับแล้วถ้าบาดเจ็บมาเนี่ยก็ต้องเลิกใช้จุดนั้นใช่ไหมครับแล้วพอเราเลิกใช้จุดนั้นเขาก็ต้องมาสร้างความคุ้นเคยกับการที่เขาจะใช้กล้ามเนื้อจุดใหม่ที่มันถูกต้องที่จะ execute ในสวิงของเขานะครับก็คือท่าแรกนะครับก็คือพอ KK เนี่ยเขามีปัญหา lower back นะครับ2ปีนะครับKK ก็ต้องเลิกใช้ lower back นะครับเพราะว่า lower back เนี่ยเอาไว้ใช้แค่ stand position อย่างเดียวมันไม่ได้เอาไว้ใช้เพื่อที่จะอยู่ในสวิงไปเลย เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่มันอ่อนแอนะครับ แต่ว่า core ของเราท้องของเราเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ สิ่งที่ผมให้ KK ทำก็คือข้างบนนี้นะครับ ถ้าเรามีเป็น exercise band นะครับผมจะให้เขา คุกเข่าแบบนี้นะครับคุกเข่าแบบนี้เสร็จแล้วก็เนี่ยให้จับ band ไว้ ให้เขารู้ว่าโอเค ถ้าสมมุติ band เนี่ยมันดึงต่อกล้ามเนื้อมันจะ stimulate ส่วนที่มันถูกต้องใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะบอกว่าอ่ะเขาต้อง feel ตรงช่วง core ก็คือตรงช่วง abdominal area นะครับ แล้วเขาก็จะลงพอลงไปแบบเนี้ยเขาก็จะสังเกตได้ว่า โอ้โห Concentration เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย แต่ว่าในสวิงอะครับคือเขาต้องเกร็งให้เป็นนะครับ
โค้ชยศเนี่ยกำลังจะใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นเพื่อจะมาช่วยอาการบาดเจ็บเขาที่หลังทางด้านขวา
ใช่ครับ
ก็คือใช้ตรงกล้ามเนื้อท้องมากขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งนั้นมันเป็นส่วนที่ถูกต้องที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว แล้วก็คือคนที่มาแล้วก็เจ็บหลังล่างเนี่ยก็คือเขาลองใช้หลังล่างที่เขาไม่สมควรที่จะใช้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองให้ OKK สาธิตให้ดูเลย
ก่อนที่จะเริ่มดึงนะครับ ก็ต้องเหมือน ก้มก้มลงนิดนึงอะครับ เพื่อจะให้ ล
Hip hinge hip hinge
ด pressure จากหลังล่างออกไปครับ แล้ว พอเราสามารถดึงมันก็จะไม่โดนด้านหลังแล้ว มันจะโดนแต่หน้าท้อง
pressure มันจะเยอะต่อช่วงครัวของเขามาก มันจะบอกได้ชัดเจนเลยนี่คือว่าทำไมexercise แล้วก็การ ใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันสำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อ ส่วนที่เขาต้องใช้ที่ถูกต้องครับมัน activate มากครับ
และอันนี้ช่วยให้ตีไกลด้วยไหมครับหรือว่าอันนี้ช่วยการบาดเจ็บอย่างเดียว
ช่วยตีไกลด้วยครับ ช่วยให้ตีไกลได้ด้วยแล้วเพราะว่า
เป็นผลพลอยได้
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าสมมุติ เราใช้ครัวซึ่งแข็งแรงมากครับ เกร็งได้เยอะมาก แล้วเขาไม่ต้องกลัวไงครับว่าเขาจะเจ็บเขาก็จะมีความมั่นใจที่จะใช้กล้ามเนื้อส่วนที่มันถูกต้อง เพราะว่า จากการที่เขา train มากับผม2 เดือนเนี่ย อาการบาดเจ็บก็ค่อยๆหายไปครับ ช่วงครัวได้แข็งแรงแล้วเนี่ยก็คือเขาต้องใช้ในสวิงให้มันถูกต้อง จะได้ไม่มีการบาดเจ็บอีกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวให้ KK ลองยืนปกติลอง set up ดูใช่ไหมครับ ความแตกต่างของการยืนถูกกับยืนผิด เพื่อที่จะไม่ให้เขาเจ็บหลังเนี่ยก็คือให้เขา hip hinge ไปข้างหน้านิดหนึ่งแค่นี้เองครับ เพราะว่ามันจะทำให้การเกร็งของกล้ามเนื้อไปที่ท้องแล้ว ก็จะไม่มีอาการบาดเจ็บ แล้วเขาก็จะอยู่ได้แบบเนี้ย
คืออันนี้คือถูก
ดีใช่ครับ
อันนี้คือถูก
ใช่ครับ
คืออันนี้เข้าไป
มันดูเหมือนกันหมดเลย ใช่ครับ มันดูใกล้เคียงกับแบบนี้ มันจะมีอาการแอน
คือตรงนี้
ตรงนี้ครับตรงนี้ใช่มันจะแอนใช่
ใช่ไหมครับตรงนี้มันจะมีอาการแอนตรงนี้ใช่ไหมฮะทีนี้ที่ถูก
ถูกก็คือ hip hinge เข้าไปปุ๊บแค่นี้เอง
ทีนี้ไปแล้วตรงนี้มันก็จะตรงขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ
เพื่อ matching กับที่ท่าแรก
ใช่ครับ
ก็จะช่วยอาการของ KK
ใช่ครับ
อย่างโปรแกรมที่ทำมานี่2 เดือนนี้ก็ถือว่าเข้าที่แล้วเหมือนกันครับเพราะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ตัวคิดว่าถ้าให้เกรดให้
ร่างกาย
report card ของตัวเองตอนนี้ร่างกายมีกี่เปอร์เซ็นต์
ครับร่างกายผมก็ให้ 90% นะครับเพราะว่าพอนี่เพิ่งไปแข่งมา1
90%
อาทิตย์ก็ตีแบบไม่มีอาการบาดเจ็บ เลยครับแล้วผมว่าโอเคแล้วครับแต่อีก 10% ก็คืออาจจะทำให้ต้องแข็งแรงขึ้นครับ
ทีนี้แฟนคลับของโปรเคเคนะครับก็โล่งอกโล่งใจกันได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวนั้นนะครับได้รักษาอาการเนี่ย 90% แล้วนะครับเกือบ100แล้วฮะ ยังไงเราก็เอาใจช่วยนะครับโปรเคเคแล้วก็หวังว่าไปแข่งที่อเมริกา Korn Ferry ทริปนี้นะครับจะประสบความสำเร็จครับ